สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นยังไงบ้างท่านจะดวงเฮงดวงปังต้อนรับวันเกิดของท่านหรือไม่มีอุปสรรคไหมและมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังคลิปเต็มๆขออนุญาตอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนก่อนสักนิดหนึ่งนะคะวันเกิดปีนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นชีวิต ชีวิตนั้นร่มเย็นเป็นสุขนะคะขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมียศที่ใหญ่ขึ้นขอให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีลูกน้องมีบริวารหากมีลูกน้องบริวารอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมีลูกน้องบริวารเพิ่มมากขึ้นหากแม้นว่าท่านทำกิจการใดๆก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและ ก้าวหน้าในกิจการของท่านชีวิตก็ขอให้ราบรื่นบริวารคนรอบข้างขอให้นำโชคลาภมาให้ท่านบริวารคนรอบข้างขอให้นำแต่สิ่งดีๆมาให้ท่านนะคะหากแม้นว่าท่านติดขัดมีปัญหาก็ท่านแก้ไขได้ในเร็ววันใน ทันที และขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างห่างไกลจาก การเจ็บป่วยทั้งปวงนะคะให้มีโชคมีลาภค่ะถ้าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนั้นได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บมีขอให้ท่านคือผู้โชคดีถูกสลากรางวัลใหญ่ๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะทุกท่านนะเอาล่ะเรามาฟังภาพรวมของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมิถุนายนก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงเดือนนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นค่ะสิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจที่เคยทำให้ท่านต้องแบกรับในช่วงเดือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้ท่านจะดีขึ้นที่สำคัญเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีโชคมีลาภทั้งด้านการงานและการเงินมีอุปสรรคและปัญหา แต่ว่ามักจะแก้ไขได้ เป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ ท่านจะมีคนเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เอาละมาเจาะลึกด้านการงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงเดือนที่การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น งานให้โชคให้ลาภ งานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น และสามารถคาดหวังได้กับสิ่งที่ท่านลงมือทำ คนจะให้การช่วยเหลือดี หากท่านเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ พูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆ ท่านก็จะพูดคุยสำเร็จนะคะ ดวงงานเด่น หากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำ ให้รีบลงมือทำ โดยเฉพาะช่วงสัปดาห์แรกๆ ในช่วงสัปดาห์แรก นะคะ ท่านมักจะทำสำเร็จ อุปสรรคมีแต่จะแก้ไขได้ง่าย และที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ข้อที่จะบอกต่อไปนี้ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีเมถุนไม่น้อยนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวอะไรก็ตาม ในช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวนั้นๆ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะ แนะนำให้ท่านออกหาสมัครงานลุยสมัครงานเอาไว้หลายๆที่นะคะ ท่านสะดวกในรูปแบบใดทำให้หมด สมัครผ่านโลกโลกโซเชียลออนไลน์ได้ก็ให้ทำ เพราะว่าดวงงานเปิดโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำนะคะ ท่านจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น ปากมีเสน่ห์พูดคุยกับใครเขาก็รักและเมตตาปากให้โชคให้ลาภ พูดเรื่องอะไรมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ หากอยากได้อะไรก็ตามขอเพียงท่านนั้นลุยและทำเต็มที่ท่านมักจะทำสำเร็จนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ดาวหลายดวงย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี ย้ายมาเพื่อหนุนนำและผลักดันเงินและงานความสำเร็จและโชคลาภมาให้กับท่าน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์ในหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ท่านทำ และท่านใดที่ค้าขาย แนะนำให้ท่านจัดโปรโมชั่นปรับเปลี่ยนการขายพลิกแปลงการขาย ทดลองสินค้าใหม่ๆได้ยิ่งดี จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ถ้าท่านทำได้บอกเลยว่ายอดขายเพิ่มขึ้นได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมานะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน บางท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ขอย้ำนะคะว่าอยากจะพูดคุยเรื่องอะไร ให้ท่านเร่งพูดคุยและพูดคุยด้วยตัวเอง ไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นพูดคุยให้ หากติดขัดมีปัญหาให้ท่านรีบแก้ไข อย่าปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังนะคะ การติดต่อสื่อสารจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การจัดการด้านเอกสารก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ งานเพิ่มขึ้นค่อนข้างยุ่ง มีงานแทรกงานเร่งงานด่วน คงยังคงคนรอบข้างยังคอยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่านอยู่ แต่ท่านนั้นจะจัดการกับคนรอบข้างได้ดี โดยภาพรวมงานยุ่งงานเยอะนะคะ แต่ท่านจะรับมือได้มีข่าวดีและโชคลาภ ยังคงเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ ยังคงต้องต่อสู้ ยังคงต้องใช้ความพยายาม แต่สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือความสำเร็จได้เงินได้งาน และให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานให้มากๆ อย่าได้ประมาทคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเด็ดขาด มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ในช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น รายรับของท่านจะเข้ามาดี ท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้น ท่านมีดวงได้เงินพิเศษซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำ ได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ปากให้โชคให้ลาภ ท่านมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง หากการเงินติดขัดมีปัญหาก็จะแก้ไขได้ มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่แน่นอน และท่านจะสามารถจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ดี ท่านไม่ค่อยอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองมากนะคะ ในช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมาท่านค่อนข้างเครียดเลยนะ แต่เดือนนี้ท่านจะดีขึ้น ตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องของการเงินทำให้เต็มที่ เตรียมคำพูดให้พร้อม วางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆ แล้วรีบพูดคุยนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จ อะไรก็ตามที่เคยยากๆในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้จะง่ายและราบรื่นขึ้น แม้แต่เอ่ยปากขอกู้ขอยืมใครก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ เป็นช่วงที่ท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากท่านตั้งใจที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใด ก็จะได้ใช้จ่าย อยากจะให้เงินใคร อยากจะซื้ออะไรให้กับใคร ท่านก็จะได้ซื้อนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อนี้ชัดเจนมาก สิ่งที่ท่านเหนื่อย และสิ่งที่ท่านพยายามในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะชื่นใจและหายเหนื่อย ท่านจะได้ สิ่งเหล่านั้นจะเริ่มผลิดอกออกผล ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตาดี หากติดขัดมีปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะสามารถบริหารจัดการด้านการเงินได้ดีเลยล่ะ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา ถ้าท่านนั้นนำกลับมาทำใหม่ จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วทีนี้มาที่ค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้าง ค่าใช้จ่ายของท่านยังคงเกี่ยวพันกับ เรื่องราวภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายยังคงจุกจิก จะได้ช่วยเหลือใครบางคนที่ท่านรู้จักนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นหากท่านจะช่วยเหลือใครในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านช่วยเหลืออย่างมีสติไม่จำเป็นที่ท่านนั้นจะต้องช่วยทุกรายนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการช่วยคนให้มากๆ ท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางอย่างนะคะ รายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายก็จะมีเข้ามาเหมือนกัน แต่ท่านจะสามารถรับมือได้โดยภาพรวม การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีโชคมีลาภ แต่โชคลาภจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน ยังคงเหนื่อย ยังคงต้องต่อสู้ แต่สิ่งที่ท่านทำ ท่านมักจะทำสำเร็จ ถ้าท่านไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ในช่วงเดือนนี้ นอกจากท่านจะทำร้ายตัวเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ